สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ คลิปนี้โบจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็ม สูตรนี้แป้งนุ่มฟูสวย นวดมือแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ พร้อมบอกสูตรหมักไส้หมูสับ ไส้แน่นๆ รสชาติอร่อยกลมกล่อม วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ จะทำกินที่บ้านหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพก็เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมหมักไส้หมูสับกันก่อนค่ะ เราจะใช้หมูบดติดมันใช้ทั้งหมด หกร้อย กรัม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น สอง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชแทนได้นะคะ แป้งข้าวโพด สี่ ช้อนโต๊ะ ใส่เพื่อเพิ่มความนุ่มค่ะ หอมใหญ่หั่นเต๋าเล็ก ห้า ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย ห้า ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับหมูที่จะนำมาทำเป็นไส้หมูสับเนี่ย เราจะเลือกใช้เป็นส่วนที่ติดมันนะคะ เพราะว่าเวลาที่ทำออกมาแล้วเนื้อหมูจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำมากกว่าส่วนอื่นๆค่ะ พอนวดจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะปิดแรปแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อันดับต่อมาเราจะมาเตรียมยีสต์กันค่ะ โบจะใช้เป็นยีสต์หวานยี่ห้อนี้นะคะ ซองสีฟ้าขาวแบบนี้ค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตัวยีสต์เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมน้ำอุ่นค่ะ อุ่นขนาดสัมผัสได้นะ ใช้ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอยีสต์ละลายดีแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป หกสิบ กรัม ตัวน้ำตาลทรายนี้จะเป็นอาหารให้กับยีสต์ แล้วก็เป็นการเช็คยีสต์ไปในตัวนะคะว่ายีสต์ของเราเนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า คนไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ถ้าเกิดว่ายีสต์เนี่ยใช้ได้จะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีฟองอากาศแสดงว่ายีสต์ของเราเสียแล้วต้องซื้อใหม่เท่านั้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมาผสมแป้งกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งสาลีบัวแดงใช้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัม ใส่ผงฟูลงไป สอง ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา ผสมส่วนของแห้งให้เข้ากันดีก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำยีสต์ที่เราผสมไว้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ พอนวดจนแป้งจับกันเป็นก้อนดีเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใช้ทั้งหมด ห้าสิบ กรัม จากนั้นก็นวดต่อไปจนกระทั่งน้ำมันเนี่ยซึมเข้าเนื้อแป้งจนหมดเลยนะคะ ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะในขั้นตอนนี้ พอน้ำมันซึมเข้าตัวแป้งดีแล้วเราก็จะมานวดต่อบนโต๊ะค่ะ เราจะนำแป้งมานวดต่อบนโต๊ะอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเนี่ยติดโต๊ะมากเราก็โรยด้วยแป้งนวลก่อนค่ะ พอนวดไปจนครบเวลา ห้า นาทีแล้ว แล้วก็แป้งเนี่ยมีลักษณะเหนียวติดโต๊ะแบบนี้ ก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งเนี่ยขึ้นฟูดี แล้วก็ใส่ในกะละมังใบเดิมที่เรานวดแป้งนะคะ จากนั้นก็ใช้ผ้าขาวบางหรือจะใช้แรปปิดก็ได้ค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้แป้งฟูได้ที่เราก็จะมาเตรียมไส้กันเลยค่ะ ไส้เนี่ยโบจะแบ่งออกมาปั้นลูกละ ห้าสิบ กรัมนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเสร็จแล้วเราก็แปะด้วยไข่แดงเค็มค่ะ ตัวไข่แดงเค็มเนี่ยซื้อมาเป็นลูกๆนะคะ แล้วก็เอามาตัดแบ่งได้ตามชอบได้เลย ใครจะแบ่งสองหรือแบ่งสี่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่ไปทีเดียวลูกหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดทำกินเอง สูตรนี้จะปั้นไส้ได้ทั้งหมด สิบเก้า ลูกพอดีค่ะ ตอนนี้เราก็หมักแป้งมาจนครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ ตัวแป้งของเราก็ขึ้นฟูสวยดีมากเลยค่ะ เราจะนำแป้งมานวดไล่ลมออกสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะนำไปปั้นเป็นลูกซาลาเปาค่ะ เราก็โรยด้วยแป้งนวลที่โต๊ะนะคะ แล้วก็นำแป้งออกมานวดค่ะ ใช้มือกดๆให้ทั่วเพื่อไล่ฟองอากาศออกจากแป้งค่ะ เวลาที่เรานำไปทำเป็นซาลาเปาเนี่ย ตัวแป้งจะได้ไม่มีโพรงอากาศมากนะ แล้วเราก็นำการ์ดมาตัดแบ่งค่ะ โบจะแบ่งออกมาลูกละไม่เกิน ห้าสิบ กรัมนะคะ แบ่งได้ทั้งหมด สิบเก้า ลูกพอดีเป๊ะค่ะ เราก็ปั้นคลึงให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ทั้งหมด สิบเก้า ลูกค่ะ ปั้นแป้งเสร็จเรียบร้อยเราก็หาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ค่ะ เพื่อกันแป้งแห้ง จากนั้นเราก็นำมาขึ้นรูปเป็นซาลาเปาได้เลยค่ะ เราจะคลึงแป้งให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ ใช้มือคลึงได้เลยนะ จากนั้นก็ตักไส้วางลงไปตรงกลางค่ะ เราจะใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งของมือขวานะคะ จับจีบไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งของมือซ้ายเนี่ยช่วยดันแป้งช่วยด้วยค่ะ จับให้เป็นจีบสวยงามแบบนี้ค่ะ พยายามใช้มือจัดทรงให้ซาลาเปาเป็นลูกกลมๆนะคะ เวลาที่เรานึ่งออกมาซาลาเปาจะได้กลมสวยค่ะ แล้วเราก็ใช้กระดาษรองซาลาเปา สามนิ้วคูณสามนิ้วนะคะ รอง พอเราปั้นซาลาเปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำขึ้นเรียงบนลังถึงได้เลยค่ะ กะระยะให้เว้นระยะห่างจากกันนะคะ เวลาที่หมักแป้งออกมาแล้วจะได้ไม่ติดกันค่ะ เราจะวางพักหมักไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าเกิดอากาศร้อนมากเนี่ยใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีก็พอค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่เมืองนอกหรือว่าอากาศเย็นๆเนี่ยก็หมักไป สี่สิบ นาทีได้เลยนะคะ พอครบเวลาแล้วตัวแป้งก็จะขึ้นฟูสวยเลยนะคะ เราก็นำไปขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ วิธีนึ่งซาลาเปาให้เราใส่น้ำในหม้อประมาณครึ่งหม้อค่ะ จากนั้นเปิดไฟกลาง ต้มไปจนกระทั่งน้ำเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำซาลาเปาขึ้นนึ่งได้เลย เราจะนึ่งจับเวลาไปประมาณ สิบสอง นาทีค่ะ หรือจนกว่าตัวไส้ซาลาเปาจะสุกนะ พอครบเวลา สิบสอง นาที ตัวซาลาเปาของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อซาลาเปาที่ได้นะคะ ว่านุ่มขนาดไหน โบใช้มือกดๆดูเนี่ย แป้งเนี่ยนุ่มฟูมากๆเลยค่ะ ตัวไส้เนี่ยก็แน่นกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม ยิ่งทานคู่กันกับตัวแป้งซาลาเปาเนี่ยอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากจะเก็บไว้ทานได้หลายวันเนี่ยก็สามารถใส่ถุงแล้วก็แช่ฟรีซไว้ค่ะ สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยนะคะ เวลาที่เราจะทานเนี่ยก็เอาออกมาอุ่นมานึ่งได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ